สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องตาต้าแมคโครซิ่งค่ะ วันนี้เสี่ยตินจะไปไหน วันนี้วันอาทิตย์สีแดง วันนี้เสี่ยตินจะไปไหนคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้เสี่ยตินจะไปไหน
วันนี้เดี๋ยววันนี้จะไปเอา อิฐกับ หินไป ถวายวัด
ทำบุญกฐินเหรอคะ
บ้านแนงมุดนะครับ บุญ เขาเรียกว่าบรรทุกสายบุญครับผม วันนี้
ไปกันกี่คันคะวันนี้
ไปกัน3 คันครับมีโตเต้มแล้วก็น้องมะนาวแล้วก็คุณปู่ครับ แล้วจะมีน้องนนท์จะมาขาวสมทบมาทางนู้นด้วยครับ
สายบุญเรามีทั้งหมดไป
สายบุญครับ
ทั้งหมด4 คัน
ไป4 คันครับ เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่นู่นเลยนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปตักหินลูกรังให้ รถดำ2 คันนี้ก่อน ไป
ตานขับรถไง ไปเลยต่อแต้มกับมะนาวซิ่ง มะนาวซิ่งขับโดยฮิงนะคะ หาแม่ยังไงขับรถแมคโครเนาะ
ใช่ว่าจะขับรถจกเนี่ย
ไม่ขับรถเหรอ
ใช่ว่าจะขับรถจกวะ
นี่ไงขับรถขุดดินน่ะไปทำบุญน่ะลูกขับรถเด้อ เดี๋ยวแม่รออยู่ข้างล่างเด้อ จานออสขับรถแมคโครให้ค่ะ ร้องไห้ ยังว่าอยู่ตัน สู้มือคือมากแท้วันนี้คือห้อง
ลงมาวะลงมาวะ
ตาลไปอุ้มน้องให้พี่หน่อยแป๊บนึง ไม่ร้องแล้วตาลไม่ร้องแล้ว เอ๊ ขยับแล้วขยับแล้วไปแล้วค่ะไปตักก็ ร้องได้ละตาล
สองขวดแล้วรีบเลยไม่เจ็บ
ได้นอนกี่ชั่วโมงนี่ ฮะ
ตี 3:30อ่ะ
ตี 3:30นอนชั่วโมง ครึ่ง ตี 3 2 ชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ย ไปแล้วค่ะไปแล้วไปตักลูกรังแล้ว วันนี้เจ้าคุณปู่ก็จะไปเอาอิฐบล็อกนะคะ หมอตาลเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ตาลเตรียมพร้อมเอาน้ำใส่หม้อน้ำ ให้เรียบร้อยแล้วจะไปเอาอิฐบล็อกที่ร้าน ตังเจริญ นะคะ ร้านเดิมที่เราไปเอานะคะเป็นอิฐบล็อกที่แข็งแรง ทนทาน ตาลก็ติดแล้วนุ่น เราไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะต่อแต้มถอยตูดมาแล้วไปทั้งหมด4คันนะคะมีเจ้าคุณปู่ แล้วก็มีน้องนนท์แล้วก็มีตาแต้มแล้วก็มีมะนาวซิ่ง นี่ ขับแมคโครโดยตาต้าแมคโครซิ่ง กับจานออสลูกแม่ธรณีค่ะ จานออสบรรจงใส่นะคะเพื่อให้ลูกลังมันพูนๆ ให้มันแตกเม็ดไม่ให้มันเป็นก้อน นิ่งเลยไม่ร้องแล้ว ไปเลย ไปเลย ต่อไปเป็นคิวของมะนาวซิ่งค่ะ มาแล้ว ถอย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  เจ้ามะนาวถอยมาถอยมา ไม่ ฝั่งนี้ตันกลับรถแล้วค่ะ ถอยรถแล้ว ถอยกลับหัวแล้ว เปิดรถ
ต้องเอาหัวขึ้นตาม ตามเอาหัวขึ้น
จะตินมาสั่งงานค่ะ ถอยขึ้นไม่ได้ มาแล้วคุณปู่มาแล้ว กี่ตักเต็มนี่
ห้า
5 ตัก
เต็มเลยครับ
ลื่นได้นั่น <laughs> ลื่น
อ๋อ
ต่อแต้มพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปบอก อาฮิงก่อนว่าต้องหันหัวไปฝั่งนู้นเพราะต้องไปเอาอิฐบล็อกก่อนนะคะ สวยมากล้างรถได้เอี่ยม น้องมะนาว กระจกมันหักตัวนี้ หันหัวไปฝั่งนู้นถูกแล้ว พาคุณปู่ไปเอาอิฐบล็อกก่อนแล้วค่อยออกไปพร้อมกัน
เอาไม่ได้ออกไปทางนี้เหรอ
ไปทางนี้แหละแต่ก็ต้องไปเอาอิฐบล็อกไง โค้งไปออกไปนู่นก็ได้ดิ ออก
ไกล
ฮะ
อ้อมไกล
มันอ้อมไกล แต่เท่าแก่ต้องพาไปเอาอิฐบล็อกรอจอรออยู่บ้านนี่ นี่ น้องมะนาวก็สวยค่ะมะนาวซิ่งก็สวยกระจกหักต้นน่ะ น้องแดงน้องแดงเลยกระจกหัก นี่ คุณปู่ลงมาแล้ว
ถ้าคุณปู่ไปใส่อะไรก่อนไม่รู้ ได้เลย
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องตาต้าแมคโครซิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ